นี่คือ การปกป้องเตียงที่ดีที่สุดใน Bed Wars ใช่ ขั้นตอนแรก ถ้ามี obsidian เราต้องต่อแบบเนี้ย แบบนี้ แบบนี้ ถ้ามี obsidian ล่ะนะ ส่วนถ้าไม่มี obsidian นั้น เราใช้บล็อก end stone ซึ่งถ้าเราไม่เอาไป ซึ่งเราไม่ได้เอา อย่างนี้ พูดทำไมไม่รู้ ตอบนี้ ต่อจากนั้น เอา บล็อกไม้ เนี่ย ต่อติดต่อติดต่อติด ต่อแบบนี้ นี่มันต่อแบบนี้นะ ต่อจากนั้น ให้ เอาบล็อกอะไร อ๋อ บล็อกกันอันเนี้ย ใช่ บล็อกกัน บล็อกกันไฟเอ้ยไม่ใช่ บล็อกกันอะไรเนี่ยแหละไม่รู้ อีหลี ใช่นั่นแหละ ไม่รู้ ต่อจากนั้น ให้วางบล็อกผม เนี่ย ต้องต่อแบบนี้ มันต้องต่อแบบนี้เด้อ มันต้องต่อแบบนี้นะ แบบเนี้ย แล้วถ้าเราดูข้างในมันก็จะเป็นแบบ เนี้ย เจียมาแบ่งพัง แล้วถ้าเราต่อ obsidian ล่ะมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นแบบนี้
นี่ฮะท่านผู้ชม
เอาบล็อกไม่มีเนาะ ต่อจากนั้นแล้วเราก็เอาอันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ นี่เราก็ปกป้องเตียงแบบปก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  เนี่ย ถ้าเรามี obsidian เราใส่บล็อกนี้เลย บล็อก infinity IQ บล็อก obsidian เนี่ย บล็อก obsidian มันขุดยากมากเลย ขนาด นี่ต้องต่อแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้เด้อ ต่อจากนั้นวางบล็อกกระจกกันกระสุน แฮ่ ไม่ใช่ บล็อกกระจกไอชีเบะเออ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไง บล็อกกันอัน TNT เออ บล็อกกัน TNT บล็อกกระจกกัน TNT มันไม่ใช่ TNT อย่างเดียว มันมีบอลแบบเนี้ย อันไหนนะ มันนั่น ไม่มีหรอก มันไม่มี ใช่ จริงๆมันมี แต่หาไม่ได้ แล้วดูที่เจอมัน หาเจอไหมเนี่ย
มีคนมาคอยแม่อยู่ น้ำเจ้าค่ะ คืนนี้ 20:30 น. ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus ละครพรหมลิขิต ขอเชิญออกเจ้าย้อนวันวานในงานเยือนตลาด
What the heck?
พิเศษอีกมากมาย ณ ซีคอนสแควร์ฮอลล์ ชั้น 1 ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์
แล้วเราก็ต่อแบบนี้ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วถ้าเราดูข้างใน ก็เป็นแบบ ก็คือเราดูข้างในมันจะเป็นแบบนี้ไง อันนี้เปิดดูสิ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค บ๊ายบาย